ลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ดาวราหูเป็นดาวหุ้นส่วน คู่ครอง คู่สัญญา จะย้ายจากภพมรณะมะเร็งลัคนา ชีวิตการงานมีตัวช่วย จากที่เคยทำงานคนเดียว จะมีหุ้นส่วน มีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระ ถ้าเคยทำงานกับคนเยอะๆ แต่ประสานงานไม่ราบรื่น จะราบรื่นขึ้น ที่ทำงานฟรีแลนซ์จะมีการเซ็นสัญญารับจ้างงานแบบระยะยาว แต่ดาวราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์จึงมีปัญหาจุกจิกกวนใจอยู่เนืองๆ บางทีชอบคิดกังวลล่วงหน้า เดือนนี้ดาวประจำตัวจะย้ายออกจากภพมรณะ เข้าภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง ดาวการงานและดาวการเงินกุมกันอยู่ในภพมรณะ แต่เป็นดาวคู่มิตร แถมดาวการงานเป็นอนุเกษตร ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กุมลัคนา มีวิกฤตเกิดโอกาสให้ได้แสดงฝีมือค่ะ สวัสดีค่ะ ดาวราหูจะย้ายจากราศีมีน เข้าราศีกุมในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ ดาวราหูเป็นดาวใหญ่ เมื่อย้ายทีอาจส่งผลกระทบต่อแต่ละลัคนาราศีก่อนย้ายจริงประมาณ 1 เดือน จึงอาจเห็นผลตั้งแต่เดือนเมษายนนี้แล้ว คลิปนี้เป็นการทำนายโดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถทักเข้ามาถามรายละเอียดค่าครูการดูดวงส่วนตัวได้นะคะที่ LINE ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้ที่ description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ท่านใดสนใจจะดูดวงความรักทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ คุณสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าเกิดว่าทราบทั้งสองอย่างก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกัน แต่ถ้าเกิดไม่ทราบก็ดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าทราบทั้งสองอย่างดูสองคลิปประกอบกันแล้วมันย้อนแย้ง ตรงนี้ก็คงต้องให้ใช้วิจารณญาณนะคะ หรือไม่ก็มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวสิงห์ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าสิงห์ ดาวราหูเนี่ยสถิตอยู่ในภพเรือนมรณะมาเนิ่นนาน ดาวราหูเป็นดาวปัตตนิซึ่งก็คือดาวคู่ครอง แต่คลิปนี้เนี่ยมันเป็นดวงการงานการเงิน เดี๋ยวเราเน้นในเรื่องของการงานการเงินก่อนสำหรับเกี่ยวกับเรื่องความรักคู่ครองเนี่ยเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก ค่อยไปพูดถึงเรื่องของความรักคู่ครองในคลิปนั้นค่ะสำหรับคลิปการงานการเงินเนี่ยดาวราหูนอกจากส่งผลในเรื่องของคู่ครองแล้ว ยังเป็นดาวที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนคู่สัญญา หรือว่าการเซ็นสัญญาด้วย ดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวออกจากภพมรณะย้ายเข้ามาเป็นเกษตรเล็งมาที่ลัคนาเนี่ยการทำงานแต่เก่าก่อนที่เคยต้องทำงานคนเดียวไม่มีผู้ช่วยไม่มีหุ้นส่วน หรือว่าการทำงานที่เป็นการเซ็นสัญญาแค่ระยะสั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเป็นสัญญาระยะยาว มีโอกาสที่จะมีหุ้นส่วน มีคนเข้ามาช่วยในการทำงานได้ดีขึ้น ก่อนหน้านี้อาจจะประสานงานไม่ค่อยราบรื่น พอดาวย้ายก็จะราบรื่นขึ้น อันนี้คือข้อดีของดาวพระราหู คือดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวบาปพระเคราะห์ก็จริง แต่ว่าสำหรับชาวสิงห์เนี่ยก็ไม่ได้ว่าร้ายสักจนเกินไป เพราะดาวพระราหูเป็นดาวที่มาจากภพเรือนที่ดี แต่ทีนี้ดาวพระราหูก็คือดาวพระราหูค่ะ ดาวบาปพระเคราะห์เนี่ยเวลามันเล็งลัคนาปั๊บ มันก็จะมีจุดเสียตรงจุดที่ว่าดาวพระราหูเขาเป็นดาวแห่งกิเลสนะ แล้วก็ยังเป็นดาวแห่งความขี้วิตกกังวลด้วย ดังนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะมีกิเลสเยอะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่าย บางทีเนี่ยมันมีอะไรเข้ามากระตุ้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะ ก็จะจ่ายง่ายจ่ายคล่อง ทีนี้ถ้าเกิดว่าในช่วงบางช่วงบางตอนที่ดาวการเงินของคุณเสีย ยกตัวอย่างเช่นเดือนนี้เนี่ยที่ดาวการเงินคุณอยู่ในภพเรือนมรณะจะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้คุณกังวลในเรื่องของการเงิน แต่อีกใจหนึ่งก็คือก็อยากจะซื้อเสร็จแล้วก็มากังวลว่าเราจะมีเงินพอไหมเงินเก็บก็ล่อยหลออะไรแบบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความวิตกจริตความกังวลล่วงหน้า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดาวพระราหูจะส่งผลเหมือนกัน บางทีปัญหายังมาไม่ถึงแต่ว่ากังวลไปก่อน กลัวล่วงหน้าไปก่อน บางทีได้อะไรดีๆมายังกังวลเลย กังวลว่าไอ้สิ่งที่ได้มานั้นมันจะอยู่ตลอดไปไหมมันจะยืดยาวไหม มีโอกาสนะคะสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะเซ็นสัญญาระยะสั้นนะงานมันก็เลยไม่ค่อยมั่นคงอย่างที่ใจหวัง ปีนี้มีโอกาสที่จะเซ็นสัญญาระยะยาวเมื่อดาวพระราหูย้าย หรือแม้แต่เดือนนี้ที่ดาวพระราหูยังไม่ย้ายหรอกย้ายจริงๆคือวันที่5พฤษภาแต่ว่าเดินใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วที่จะย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนที่เป็นเกษตรเนี่ยอาจจะมีข่าวคราวว่าจะได้เซ็นสัญญาหรือเผลอๆได้เซ็นสัญญาระยะยาว ถูกว่าจ้างงานระยะยาวอ่ะเราก็มีความกังวลอีกว่าแล้วพอหมดจากสัญญาพีเรียดนี้เนี่ยแล้วเขาจะจ้างต่อไหมบางทีมันกังวลล่วงหน้าไปขนาดนั้นเลยบางทีเซ็นสัญญาระยะยาวเป็นปี2ปีเลยนะคะแต่ก็กังวลล่วงหน้าไปได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังอันนี้คือจุดเสียของดาวพระราหูที่จะทำให้คุณขี้กังวลที่จะทำให้คุณจุกจิกหงุดหงิดรำคาญใจได้ง่ายๆและดาวพระราหูก็ยังเป็นดาวที่จะส่งให้มีเรื่องหงุดหงิดกวนใจเข้ามาอยู่เนืองๆแต่ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกส่วนใหญ่ปัญหาใหญ่ชาวสิงห์จะเจอไปแล้วแหละจากการที่ดาวพระเสาร์เล็งคุณมาประมาณ2กับ3ปีแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยปัญหาจากดาวพระราหูจะเป็นดาวเล็กๆคุณก็รออีกหน่อยให้ดาวพระเสาร์ย้ายออกซึ่งดาวพระเสาร์ก็ย้ายออกในช่วงเดือนพฤษภาคมเหมือนกันแต่ว่าออกหลังจากที่ดาวพระราหูย้ายเข้านะคะมันจะมีช่วงที่ดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูเขามาอยู่ด้วยกันด้วยนะมากลุ่มกันนะคะตรงนั้นมันก็จะมีทั้งจุดดีจุดเสียเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในช่วงเดือนพฤษภานะคะแต่เดือนเมษาเนี่ยมองว่าโอกาสดีๆที่คุณอาจจะได้ข่าวดีเรื่องหุ้นส่วนได้ข่าวดีเรื่องมีคนมาช่วยงานบางคนเนี่ยอยู่ในองค์กรแล้วเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมตบเท้ากันลาออกแล้วองค์กรไม่หาคนใหม่มาไม่ได้เนี่ยทำงานอยู่คนเดียวเนี่ยจะมีผู้ช่วยแล้วนะคะหรือบางคนมีปัญหาเรื่องลูกน้องเข้าๆออกๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีลูกน้องที่เข้ามาช่วยคุณได้มั่นคงมากขึ้น หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยคุณอาจจะมีลูกค้าที่เป็นมาแบบซื้อระยะสั้นนะคะมาแบบว่าใช้สินค้าแบบครั้งต่อครั้งแต่คุณมีโอกาสเมื่อดาวพระราหูย้ายหรือใกล้ย้ายเนี่ยลูกค้าเขาอาจจะมาเซ็นสัญญาลงนามว่าขอที่จะเป็นลูกค้าระยะยาวสั่งซื้อไปเลยยาวๆตลอดทั้งปีนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะเป็นทิศทางที่ดีในเรื่องของการงาน สำหรับเดือนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีจุดที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเงินเยอะเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าดาวการเงินเนี่ยมันอยู่ในภพเรือนมรณะตั้งแต่วันที่11นะคะในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง11เนี่ยดาวการเงินเล็งลัคนาอันนี้ก็ดีมีวิสัยทัศน์ดีในการหาเงินหารายได้แต่กุมกันกับดาวอริก็ใช้เงินเก่งอยู่แล้วเสร็จแล้วหลังวันที่11ไปเนี่ยดาวการเงินย้ายเข้าภพมรณะอีกก็ยิ่งใช้เงินเก่งเข้าไปใหญ่มีเรื่องจุกจิกจุกจิกทั้งเรื่องจำเป็นและเรื่องไม่จำเป็นให้เราจะต้องใช้จ่ายระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกสุขภาพของตนเองด้วยนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพเรือนมรณะในช่วงครึ่งเดือนแรกดังนั้นจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับพวกค่าหมอค่ายาหรือจะเป็นรายจ่ายจุกจิกจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมไม่ว่าจะบ้านจะรถนะคะก็มีโอกาสเพราะว่าดาวบ้านรถของคุณก็อยู่ในภพเรือนวินาศอีกมีรายจ่ายยุบยับเลยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องหมุนเงินมือเป็นระวิงเลยแต่ข้อดีคือดาวการเงินอยู่ตรงนี้กุมกันกับดาวการงานเพราะดาวการงานก็อยู่ตรงนี้ด้วยการงานของคุณเนี่ยมีมาตรฐานเป็นอนุเกษตรด้วยคือการที่ดาวการงานอยู่ตรงนี้มันเป็นภพเรือนมรณะเนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าตกงานไม่มีงานทำหรือว่าขรุขระมากๆแต่เผอิญว่ามันสลับเรือนกันกับดาวพระพฤหัสและดาวพระพฤหัสเนี่ยเขาก็เป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่เป็นดาวบุญดังนั้นเนี่ยพอมันสลับเรือนกันทำให้มีมาตรฐานที่ดีเป็นอนุเกษตรก็คือมีความมั่นคงดังนั้นการงานของชาวสิงห์ยังมั่นคงอยู่แต่มันก็มีอุปสรรคปัญหาให้ต้องแก้ไขแต่อุปสรรคปัญหานี้แหละมันเป็นวิกฤตที่จะก่อเกิดโอกาสให้คุณได้แสดงฝีมือคุณจะมีไอเดียใหม่ๆในการที่จะแก้ไขปัญหาและไอเดียใหม่ๆนั้นจะทำให้คุณล้ำนำสมัยจะทำให้คุณเป็นที่โดดเด่นเพราะดาวแห่งไอเดียใหม่ๆอยู่ในภพเรือนการงานก็คือดาวพระพฤหัสนี่แหละค่ะกุมกันกับดาวมฤตยูซึ่งดาวมฤตยูเนี่ยก็โดดเด่นในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆสื่อโซเชียลออนไลน์แอปพลิเคชันคุณจะใช้สิ่งเหล่านี้เข้ามาช่วยในการทำงานมากขึ้นแล้วมันจะทำให้การงานของคุณเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นกระเตื้องขึ้นไม่ได้อยู่ในจุดว่าซบเซานะคะเพียงแต่ว่ามันต้องหาอะไรใหม่ๆหาไอเดียใหม่ๆมาเสมอๆมันอาจจะเหนื่อยหน่อยที่เราจะต้องมานั่งคิดหาแผนงานใหม่ๆหาไอเดียใหม่ๆแต่ว่ามันจะไม่ได้ซบเซาเงินมันก็ยังเข้าเพียงแต่ว่าเก็บให้อยู่เพราะว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะจ่ายออกจ่ายออกอีกจุดหนึ่งที่เป็นดาวตัวช่วยก็คือคุณมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมลัคนาของคุณตลอดทั้งเดือนนี้ดาวดวงนี้ก็จะทำให้คุณรอดพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้แบบบุดหวิดบุดหวิดนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทดท้อไปซะก่อนมีเกณฑ์ที่จะทดท้อไปก่อนไหมมีเหมือนกันมีเกณฑ์ที่จะบ่นน้อยใจโชคชะตาเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยมันอยู่ในภพเรือนเสียหายสักครึ่งเดือนนะคะมันก็เลยทำให้เราท้อง่ายแถมดาวพระเสาร์ก็ทำร้ายคุณมาเนิ่นนานแล้วใกล้ออกแล้วแต่ก็ยังไม่ออกในช่วงเดือนนี้ก็เลยทำให้คุณอาจที่จะไม่เอาและไม่อยากจะทำแล้วนะมีปัญหาอะไรลาออกมันไปเลยดีกว่าเลิกกิจการมันไปเลยดีกว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็คือไม่สู้ถ้าไม่สู้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ไปเจอกับครึ่งเดือนหลังที่คุณจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณสู้และผ่านพ้นไปจนถึงช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะทั้งบุญเก่าทั้งความอดทนของคุณทั้งคนรอบข้างเขาจะทยอยหันกลับมาช่วยเหลือคุณในตอนนั้นดาวประจำตัวคุณจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนผู้ใหญ่ภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เคยหันหลังให้ก็จะหันหลังกลับมาช่วยเหลือแต่จะเป็นการช่วยเหลือแบบลับๆนะคะเนื่องจากว่าดาวผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ในภพเรือนปิดบังซ่อนเร้นดังนั้นก็ช่วยเหลือแบบไม่ออกหน้าแต่ก็ดีที่ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ช่วยเหลือมากนักแต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกับใครเนี่ยจะปรับจูนกันได้ดีขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังส่วนลูกน้องถือว่าดีใช้ได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของเนื้องานได้ไพ่ Chariot นี่คือไพ่ของอัศวินนักรบเป็นนักสู้แล้วก็ได้รับชัยชนะด้วยแต่ก่อนที่จะได้รับชัยชนะเนี่ยสู้แบบหืดขึ้นคอดังนั้นการงานก็มีอุปสรรคปัญหาให้ต้องแก้ไขฝ่าฟันแหละค่ะแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ท้อซึ่งคิดว่าคุณไม่น่าจะท้อพอไพ่จบไพ่สรุปไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ดาบเป็นไพ่มงลงที่ดาบด้วยแปลว่าพร้อมสู้พร้อมลุยกับปัญหาอยู่แล้วมีปัญหาอะไรมาเนี่ยก็คิดว่าน่าที่จะบุกตะลุยในการที่จะสู้แก้ไขฝ่าฟันแล้วมงลงก็แปลว่าได้รับชัยชนะนี่คือไพ่ชัยชนะถึง2ใบเลยไพ่ในตำแหน่งงานก็ได้ชัยชนะไพ่ในตำแหน่งประจำตัวก็ได้ชัยชนะดังนั้นอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยคุณพร้อมที่จะฝ่าฟันถึงแม้ว่าบางทีจะรู้สึกว่าเจอวิกฤตเจอทางตันแต่การที่คุณพร้อมสู้พร้อมลุยฝ่าฟันและการที่คุณมีดาวพฤหัสอยู่ในภพการงานเนี่ยคุณจะมีไอเดียใหม่ๆในการแก้ไขปัญหาดังนั้นเนี่ยคุณจะสามารถฝ่าฟันมันได้และได้รับชัยชนะในที่สุดมันก็เลยเกิดโอกาสที่ทำให้คุณเติบโตโดดเด่นก้าวหน้า ในตำแหน่งของการเงินได้ไพ่ของความสุรุ่ยสุร่ายนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการอยากได้อยากมีนะดังนั้นการเงินที่เป็นรายรับเนี่ยถือว่าก็กลางๆนะคะยังไม่ได้โดดเด่นเนื่องจากว่าดาวการเงินมันย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหายแต่ว่ามันไปกุมกับดาวการงานตามที่บอกไปก็หาเงินได้เพียงแต่ว่าไม่โดดเด่นแต่อยากจะจ่ายเหลือเกินมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอยากให้ใช้แล้วบางทีควบคุมตัวเองไม่ได้ด้วยนะดาวพระราหูเนี่ยใกล้จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเต็มทีแล้วบางทีมันจะควบคุมตัวเองไม่ได้มันจะแบบอยากได้แล้วมันต้องซื้อก็รู้อยู่ว่าเงินเข้าเดือนนี้มันไม่ได้อู้ฟู่อะไรแต่แหมมันอดใจไม่ได้จริงๆอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นอยากซื้อของจุกจิกไปหมดเลยนะคะตรงนี้วิธีแก้คือ1คุณควรจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายเอาไว้เพื่อเป็นการเตือนตัวเองว่าตอนนี้คุณใช้เงินไปกับสิ่งอะไรเยอะแล้วนะก็จะได้ยั้งตัวเองหน่อย2เอาเงินไปหลบไปซ่อนไว้ในรูปแบบอื่นที่มันถอนออกมายากๆมันจะได้ยากหน่อยในการที่เราจะควักกระเป๋าเอาเงินออกมาซื้ออะไร ในตำแหน่งของโชคลาภเนี่ยคุณได้ไพ่ของการทำบุญนะคะคือดาวโชคลาภเนี่ยในช่วง10วันแรกของเดือนถือว่าดีเล็งลัคนาเล็งกันกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยพอมาอ่านกันเนี่ยมันก็สัมพันธ์กันตรงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับการทำบุญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มัน สอดคล้องกัน ดังนั้นคุณมีโอกาสมีโชคลาภในช่วง 10 วันแรกของเดือน แต่จะเป็นโชคลาภที่ได้มาจากการทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นไปงานบุญงานกุศลนะหรือว่าคนที่คุณเคยช่วยเหลือแต่เก่าก่อนนะคะเพราะว่าดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงนี้ก็เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับอะไรเก่าๆด้วยเนี่ยเขาจะวนกลับมาช่วยเหลือคุณอีกครั้งในช่วงนี้ แต่ว่าถ้าหลังจากวันที่ 10 หรือวันที่ 11 ไปแล้วเนี่ยคิดว่าโชคลาภไม่โดดเด่นแล้วนะคะเพราะว่าดาวโชคลาภย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะแล้วค่ะ สุดท้ายไพ่จบไพ่สรุปก็เป็นไพ่ประจำตัวคุณเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าคุณเป็นนักสู้ ดังนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาในเรื่องของความทดท้อหรอกนะคะ ก็พร้อมที่จะลุยกับอุปสรรคปัญหาอยู่แล้วไพ่ใบนี้มงลงด้วยก็แปลว่าเมื่อสู้แล้วได้รับชัยชนะแล้วก็เป็นที่โดดเด่น เป็นที่โจษจันความสามารถเป็นที่ประจักษ์ก็ทำให้คุณสามารถที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้า เป็นดาวเด่นในวงการของคุณในวงการการงานของคุณนะคะไพ่ใบนี้ยังบอกอีกว่า คือคุณมีโอกาสที่คุณจะมีปัญหาสุขภาพในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ เนื่องจากว่าดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนเสียหาย ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณสามารถที่จะหายได้ถ้าคุณพร้อมสู้พร้อมลุยในการแก้ไขรักษา ก็คือไม่ใช่ว่าเจ็บป่วยแล้วจะปล่อยปละละเลย เจ็บป่วยแล้วต้องไปหาหมอนะต้องไปกินยา แล้วคุณจะเจอหมอดี คุณจะได้ยาดีก็จะหายในที่สุด ถ้าครึ่งเดือนแรกไม่หายครึ่งเดือนหลังก็ต้องหายเพราะครึ่งเดือนหลัง ดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีแล้วค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์หนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัยแล้วก็มีนิยายในรูปแบบของอีบุ๊กอีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมปอีบุ๊กเก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ